สวัสดีครับ ไปกันที่สเปนนะครับแม่เรอัลมาดริดพลาดโอกาสครับที่จะขึ้นนำจ่าฝูง พวกเขาทำได้แค่เสมอกับทางด้านราโยบาเยกาโนครับไปแบบสุดมัน3-3ครับ ชนิดที่เรียกว่าโดนนำไปก่อน 2-0 นะครับแต่ว่าพลิกสถานการณ์กลับมายิง 3 ประตูรวด แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่รอดนะครับไม่สามารถที่จะคว้า 3 แต้มกลับออกมาได้ ได้แค่แต้มเดียวมาครับชนิดที่เรียกว่าคาร์โลอันเชลอตตีนี่แหมบ่นกรรมการแบบเป็นหมีกินผึ้งเลยนะครับ เกมนี้ฝั่งของทางด้านเรอัลมาดริดไม่มี mbappe นะครับที่มีปัญหาการบาดเจ็บส่วนวินิซิอุสจูเนียร์เป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นเองแนวรุกนี่แหมก็จัดมาแบบโรดิโก้นะครับราฮิมดีอาสนะครับแล้วก็ทางด้านอาดากูแล่ครับแต่กองกลางก็ยังมีทางด้านจูดเบลลิงแฮมนะครับมีทางด้านลูก้าโมดิชเฟเดริโกบาร์บาเดครับ กองหลังแหม ก็ค่อนข้างจะ แปลกใจอยู่เหมือนกันนะครับเอาชูเอเมนี่ยืนคู่กันกับทางด้านรูดิเกอร์นะครับนึกว่าจะส่งทางด้านดาอูเอเซนซิโอลงไม่ใช่นะครับแต่ไอ้ซ้ายขวาเนี่ยสิสงสัยจะไม่ไหวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟานกาเซียครับถึงแม้ว่าเกมนี้นี่ก็คือนักเตะคนนี้คือถามว่าเติมเกมรุกสนุกไหมสนุกนะครับแต่ว่าเกมรับนี่รั่วตลอดนะครับจังหวะเลี้ยงผ่านของนักเตะของราโยบาเยกาโน่นี่แบบไปได้ง่ายๆเหลือเกินไม่ใช่แค่เฉพาะเกมนี้นะครับหลายๆเกมที่ผ่านมาเราก็เห็นแล้วนะครับส่วนด้านขวาจะไปโทษทางด้านลูคัสบาสเกสก็ไม่ได้นะครับเพราะว่านั่นไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของเขาก็ต้องเล่นแบ็คขวาจำเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับก็ถือว่าเป็นนักเตะสารพัดประโยชน์แล้วกันนะครับ ฝั่งของเรอัลมาดริดไม่ยอมนะครับที่จะมีการซื้อนักเตะใหม่ครับเดือนมกราคมนี่ออกข่าวมาแต่ละทีแต่ละทีก็บอกครับว่าไม่ซื้อไม่ซื้อครับรอจะรอซัมเมอร์อย่างเดียวเลยมันจะไหวไหมล่ะครับเนี่ยนักเตะที่มีอยู่นี่มันก็ไม่ใช่ตัวที่จะสามารถที่จะช่วยเหลืออะไรได้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำแหน่งเกมรับครับ เกมรุกนี่โอ้โหสุดยอดแล้วนะครับที่ต้องบอกแล้วครับว่าเกมรุกนี่มันมากครับแต่ว่าเกมรับนี่ยุ่ยยิ่งกว่ากระดาษทิชชู่เปียกน้ำอีก เอาฝั่งของทางด้านราโยบาเยกาโนออกนำไปก่อนนะครับตั้งแต่นาทีที่4เลยนะครับจากทางด้านอุไมโลเปสครับแล้วนาทีที่36 2-0 เลยนะครับจากทางด้านมูมินครับ นาทีที่39เฟเดริโกบาลบาเดยิงไกลจากนอกกรอบเขตโทษโอ้โห บอลนี่พุ่งแบบมันจริงๆอ่ะนะครับเป็นจอมยิงไกลอยู่แล้วครับสำหรับทางด้านเฟเดริโกบาลบาเดครับไม่มีใครเซฟได้หรอกลูกอย่างนี้นะครับ แล้วก่อนจะหมดครึ่งแรกอยู่แล้วเชียวครับทางด้านจูดเบลลิงแฮมมาโหม่งตีเสมอได้ครับ คือครึ่งแรกจาก 2-0 มาเป็น 2-2 ดิแสดงว่าเอาละโมเมนตัมทุกอย่างมันต้องอยู่กับทางด้านเรอัลมาดริดแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเปิดครึ่งหลังมานาทีที่ 56เรอัลมาดริดแซงนำครับจากจังหวะยิงของทางด้านโรดิโก้บอลก็ไปฉลับนักเตะของทางด้านราโยบาเยกาโน่นะครับ แต่หลังจากนั้นครับโหเจ้าบ้านนี่ไม่ยอมจริงๆครับมาได้ประตูตีเสมอนะครับจากลูกโฉบปาดหน้าครับของทางด้านปาราซอนไม่มีใครตามประกบเลยนะครับบอลเปิดโค้งเข้ามาจะหาทางด้านทีโบคูตัวนะครับมาจากไหนไม่รู้ครับวิ่งโขกตัดหน้าเฉยเลยครับ3-3หลังจากนั้นแหมก็มีจังหวะกันผัดกันยิงนะครับแต่ว่าก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ว่าแหมมันมีจังหวะดึงอะสิครับที่ทางด้านคาร์โลแอนเชลติไม่พอใจครับ ที่ว่ากองหลังของทางด้านราโยบาเยกาโน่นี่ไปทำฟาวล์วินิซิอุสจูเนียร์ในกรอบเขตโทษเห็นชัดๆเลยแล้วเขาบอกนะครับว่าเวลาที่เขาไปดูไอ้ภาพ slow เนี่ยยังไงมันก็เป็นลูกจุดโทษครับเคลียร์ 100% แต่ก็มีการซูมมีการอะไรมันก็จริงนะครับมันก็น่าจะเป็นลูกจุดโทษครับแต่ว่ากรรมการไม่ให้ครับปกติแล้วส่วนใหญ่ก็มีแต่การแซวนะครับบอกว่าเรอัลมาดริดนี่ เป็นทีมที่ได้ลูกจุดโทษเยอะเหลือเกินนะครับแต่ว่าเกมนี้ไม่ได้ครับจังหวะการยิงอะไรนี่ก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันทีเดียวนะครับแต่ว่าเรื่องการครองบอลนี่เรอัลมาดริดเยอะกว่านะครับประมาณ 66% ตอนนี้ barcelona มีอยู่38แต้มนะครับเรอัลมาดริดมีอยู่37แต้มนี่ลงสนามเท่ากันแล้วนะครับ17นัดเท่ากันแล้วแต่ว่าเดี๋ยวคืนนี้ barcelona มีคิวลงเล่นต่อนะครับระวังนะครับแอตเลติโกมาดริด พวกเขามีอยู่35คะแนนนะครับลงเล่นน้อยกว่าเรอัลมาดริด1นัดถ้าหากพวกเขาชนะพวกเขาแซงขึ้นเป็นรองจ่าฝูงนะครับเอาแล้วบอกแล้วนะครับว่าระวังทางด้านแอตเลติโกมาดริดดีๆแล้วฤดูกาลนี้นี่พวกเขาเพิ่งจะแพ้ไปแค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะครับ เป็นทีมที่เสียประตูน้อยอยู่แล้วนะครับชื่อของทางด้านซิโมเน่เนี่ยฤดูกาลนี้เพิ่งจะเสียไปแค่11ประตูเท่านั้นเองครับแต่ว่าทีมที่ยิงประตูได้เยอะที่สุดในศึกลาลีก้านี่ก็ต้องเป็น barcelona นะครับ17เกมนี่กดไปถึง50ประตูไม่รู้ยิงไปได้ยังไงเนี่ยโหค่าเฉลี่ยดีตกเกมหนึ่งประมาณ3ลูกเชียว เกมนี้วินนี่ลงมาเนี่ยก็วูบวาบนะครับมีจังหวะยิงมีจังหวะเกือบจะเรียกลูกที่จุดโทษได้ด้วยนะครับแถมเรียกใบเหลืองให้กับตัวเองอีกต่างหากครับและใบเหลืองเกมนี้เนี่ยเป็นใบที่5แล้วนะครับของทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์สะสมใบเหลืองครบ5ใบครับเกมหน้าลงสนามไม่ได้นะครับเจอกับทางด้านเซบีย่า mbappe ก็ยัง 50-50 อยู่นะครับแล้ววินนี่เกมหน้าโดนแบนอีกให้มันได้อย่างนี้เนี่ยครับไม่รู้จะอะไรกันนักหนาเชียวครับสำหรับทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์เนี่ย ส่วนคาร์โลอันเชลอตตีนี่แหมก็ยังคงมองโลกในแง่ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับถึงแม้จะยอมรับว่าวันนี้เนี่ยทำข้อผิดพลาดค่อนข้างจะเยอะครับแต่ก็ยอมรับนะครับว่าทัศนคติของนักเตะดีมากๆครับทั้งที่มีนักเตะตัวจริงนี่บาดเจ็บหลายต่อหลายคนตอนนี้ก็มองไปที่ปี 2025 แล้วนะครับเขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่เป็นบวกมากๆครับแต่เขาอาจจะผิดก็ได้นะครับแต่ว่าเห็นนักเตะเล่นแล้วก็รู้นะครับว่าแหมมันก็มีโอกาสที่ทำให้สถานการณ์นี่มันดีขึ้นครับ เวลาที่นักเตะตัวหลักๆกลับมาเนี่ยรับประกันได้เลยนะครับว่าทีมจะดีขึ้นมากกว่านี้ครับ ปีเตอร์โอซิมเฮนนะครับแหมศูนย์หน้าที่มีข่าวกับหลายๆสโมสรนี่ล่าสุดนะครับ กัปตันทีมชาติไนจีเรียครับได้ออกมาระบุนะครับว่าวิกเตอร์โอซิมเฮนนี่เขาเป็นแฟนตัวยงของทางด้านเชลซีครับและความใฝ่ฝันของเขาก็คือเซ็นสัญญาย้ายไปเล่นกับสิงห์บลูนั่นเองโอ้โห งานนี้แฟนเชลซีนี่ดีดาแน่ๆเลยครับ ตอนนี้โอซิมเฮนนี่ก็ถูกยืมตัวไปอยู่กับทางด้านกาลาตาซารายนะครับจากทางด้านนาโปลีครับเชลซีก็เป็นหนึ่งในหลายๆสโมสรนะครับที่ต้องการที่อยากจะได้ตัวเขาจริงๆแล้วช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเชลซีก็มีการติดต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าดีลก็ล่มไปครับเดี๋ยวเชลซีนี่จะกลับไปอีกรอบหนึ่งอย่างแน่นอนนะครับในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ โดยทางด้านกัปตันทีมชาติไนจีเรียนะครับ ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับ Talk Sport นะครับบอกว่า ผมสามารถจะบอกได้เลยนะว่าเขาคือเชลซีผมสามารถที่จะ confirm ได้เลยเขาเป็นแฟนบอลของเชลซี เวลาเขาลงเล่นเหมือนกับว่านั่นคือเกมสุดท้ายของเขาเวลาที่เขาลงเล่น football เขาจะวิ่งไล่ football ทุกครั้งตลอดเวลาเขาจะทำงานอย่างหนักเขามีความมุ่งมั่นมากๆเขาสามารถทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่กลายเป็นโอกาสได้ผมคิดว่าเขาคือหนึ่งในศูนย์หน้าที่น่ากลัวที่สุดในโลกในเวลานี้แหมวิกเตอร์โอซิมเฮนเวลาวิ่งนี่ก็โอ้โหใส่เต็มที่เหมือนกันนะครับแต่ช่วงหลังนี่ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดเองหรือเปล่าครับว่าเอ๊ะดูเหมือนว่าทำไม รูปร่างเขามันจะเล็กลงหรือเปล่าหรือว่าดูผิดหรือเปล่าดีครับ ก่อนหน้านี้นี่ตัวเขาจะใหญ่กว่านี้นะครับแต่ว่าถ้าเล็กลงนี่ก็น่าจะมีความเร็วเพิ่มมากขึ้นนะครับเดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าแต่ได้ย้ายไปอยู่กับทีมไหนครับ ไล่ๆกันเยอะเหลือเกินนะครับเชลซีอย่างเงี้ยอาร์เซนอลอย่างเงี้ยครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเงี้ยนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยส่วนในสเปนนี่ดูเหมือนว่าน่าจะไม่น่าจะได้ไปอยู่สเปนนะครับเพราะว่าฝั่งของทางด้านเรอัลมาดริดบาร์เซโลนานี่ก็ช่วงหลังไม่มีข่าวอะไรกับทางด้านวิกเตอร์โอซิมเฮนเลยครับถ้าย้ายทีมนี่ก็น่าจะเป็นทีมในพรีเมียร์ลีกครับ กรณีมีข่าวนะครับว่าเขาอยากจะกลับไปอยู่ที่อิตาลีครับและถ้ากลับไปอยู่ที่อิตาลีเนี่ยเขาต้องการที่อยากจะย้ายไปเล่นกับทางด้านยูเวนตุส Pogba นี่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับโอ้โหอะไรกันเนี่ยเป๊ปอยากได้ทางด้านพอล Pogba The Independent นะครับระบุว่าทางเป๊ปนี่คือต้องการอยากจะได้นักเตะในตำแหน่งมิดฟิลด์นะครับมาแทนที่ของโรดรี จริงๆแล้วก็เดือนมกราดีกว่าจะไปเอาบรูโน่กิมาไรส์หรือไม่ก็ทางด้านมาร์ตินซูบิเมนดี้แต่ก็มีรายงานข่าวนะครับว่าเขาก็อยากจะได้ทางด้านพอล Pogba ด้วยนะครับต้องการอยากจะได้นักเตะที่มีประสบการณ์ แต่อย่างไรก็ตามนะครับพอล Pogba ไม่ต้องการที่อยากจะย้ายไปอยู่กับทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็เพราะว่าเขาเป็นเด็กเก่าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองแหมยังคงให้ความเคารพในอดีตทีมเก่านะครับถึงแม้ว่าตอนจากกันนี่จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ครับสำหรับนักเตะชาวฝรั่งเศสวัย 31 ปี เขายังคงต้องการที่อยากจะลงเล่น football อีกครั้งหนึ่งนะครับต้องการที่อยากจะลงเล่นในลีกระดับสูงครับมีข่าวกับทีมในซาอุในเมเจอร์ลีกเขายังไม่อยากไปครับดูเหมือนว่าเขาอยากจะไปเล่นในลาลีก้านะครับกัลโช่เซเรียอาหรือไม่ก็ที่บุนเดสลีกามากกว่าครับ ก็สามารถที่จะกลับมาฝึกซ้อมได้นะครับหลังจากช่วงปีใหม่เนี่ยครับ ตอนแรกดีก็มีข่าวเหมือนกันนะครับว่าทางฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดีก็อาจจะพิจารณานะครับในการที่จะดึงพอล Pogba เนี่ยกลับมาอยู่ด้วยแต่ว่าตอนนี้ดีดูเหมือนว่าเจ้าตัวนี่ไม่อยากที่จะกลับมาเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่า3ลีกนะครับที่เขาให้ความสนใจครับแหมกัลโช่ซีเรียอานี่ก็เคยลงเล่นมาแล้วนะครับหรือว่าจะไปลาลีก้ากับบุนเดสลีกาดีครับเนี่ย ไม่กี่วันก่อนนี่ทางด้านราบิโอก็ออกมาชวนนะครับว่าให้เขาเนี่ยย้ายไปเล่นในลีกเอิงครับอ่ะกลับไปที่บ้านเกิดเมืองนอนก็ดีเหมือนกันนะสำหรับทางด้านพอล Pogba ครับ ส่วนที่พรีเมียร์ลีกนี่ก็ต้องชมเขาหน่อยนะสำหรับทางด้านลิเวอร์พูลครับเจอกับฟูลแลมจริงๆแล้วก็ไม่น่าที่จะมีอะไรลำบากนะครับเกมนี้เนี่ยแต่ที่ไหนได้ครับฝั่งของทางด้านลิเวอร์พูลนี่เหลือแค่10คนเองนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเกมนาทีที่11นี่ฟูลแลมออกนำไปก่อนนะครับจากด้านอันเดรสเปเรราครับ แต่ว่าหลังจากนั้นอีกแป๊บเดียวครับทางบราโรเบอร์สันเนี่ยแหมเจอใบแดงเข้าไปครับก็เรียกว่าต้องโทษตัวเองอะนะครับจังหวะนั้นช้าเองนะครับ เป็นรอง1ลูกนะครับนักเตะน้อยกว่านะครับนึกว่าลิเวอร์พูลจบแล้วที่ไหนได้โอ้โหครึ่งหลังมาดีตีเสมอจากทางด้านโคดี้แก๊กโป้ครับ เสร็จแล้วฟูลแลมออกนำอีกครั้งหนึ่งจากทางด้านมุนยิสครับลิเวอร์พูลไม่ยอมครับโชต้ายิงตีเสมอที่86คือตอนที่ลิเวอร์พูลเหลือ10คนเพราะครึ่งหลังเนี่ย พวกเขาเล่นยังกันมีนักเตะ11คนเท่ากันกับฟูลแลมนะครับคือแบบโหสู้กันมันมากๆนะครับแล้วก็มีจังหวะ จบเยอะมากๆด้วยฟูลแลมนี่เล่น11คนแต่ว่าเน้นตั้งรับครับจริงๆถ้าเปิดเกมแรกกับลิเวอร์พูลนี่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะครับแต่ว่าต้องชมจริงครับว่าลิเวอร์พูลพวกเขาที่สุดยอดจริงๆครับตอนแรกก็คิดว่าไม่ได้แล้วลิเวอร์พูล3แต้มโหที่ไหนได้ครับยังอุตส่าห์เอากลับมาได้ครับ1คะแนนแถมไม่พอด้วยนะครับเพราะเขาจะเอา3แต้มด้วยครับแหมต้องบอกเขาว่านักเตะของลิเวอร์พูลดีใจสู้จริงๆครับยกนิ้วให้เลย แล้วก็พบกับ Inside Sports ใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ